ว้าว ทุเรียน น่ากินมากเลยครับเพื่อนๆ เสี่ยปุ๊พาเพลิน ขอเสนอคลิปใหม่ประจำวัน สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มาพบกับความเพลิดเพลินของช่องของเราอีกเช่นเคยครับ วันนี้เลิกงานค่อนข้างดึกครับเลยแวะเข้าห้างใกล้ๆกับที่พัก ว่าจะลองพาเพื่อนๆ ไปเลือกชมกับข้าวเย็นแล้วก็กับข้าวติดตู้เย็นไว้กินวันหยุดกันครับ แต่ว่าจะเลือกซื้ออะไรดีนะดูทุกอย่างน่ากินไปหมดเลยครับทุกคน ที่แอดคิดไว้วันนี้มีหลากหลายเมนูมากครับ แต่ที่คิดอยากจะกินมากๆ และกะว่าจะซื้อไปฝากคุณภรรยาก็คือปลาแซลมอนครับผม งั้นเรามาเริ่มหาปลาแซลมอนกันว่าอยู่ตรงไหนกันนะ น้ำตาลมะพร้าว ว้าว ทุเรียน น่ากินมากเลยครับเพื่อนๆ เดินมาฝั่งนี้เป็นโซนขนมขบเคี้ยว และของหวานนี่นา ทุกอย่างดูน่ากินไปหมดเลยครับ เอ๋ไม่รู้ว่าจะซื้อขนมไปฝากคุณภรรยาดี แต่คุณภรรยากลัวอ้วนนี่นา ไม่เอาไม่เอา เมนูขนมขอหยุดไว้ก่อนละกันนะครับ ไปตามหาปลาแซลมอนกันต่อเลยครับเพื่อนๆ อยู่โซนไหนกันล่ะเนี่ย ปกติก็ไม่ค่อยได้เข้าห้างสักเท่าไหร่ มีแต่แวะตลาดนัดข้างโรงงาน ตามประสาหนุ่มโรงงาน อย่างว่าล่ะครับ ของในห้างมันค่อนข้างจะแพง อะไรประหยัดได้ก็ต้องประหยัดล่ะครับ ยิ่งทุกวันนี้เศรษฐกิจยิ่งแย่ งานก็ยิ่งหายาก โอทีก็ไม่ค่อยจะมีทำเหมือนเมื่อก่อน ค่าแรงขั้นต่ำที่บอกจะขึ้นจะขึ้น เราก็รออยู่นะครับรัฐบาล เดินมาฝั่งนี้เป็นโซนผักสดครับทุกคน เหมาะสำหรับการซื้อไปประกอบอาหาร อย่างเช่นแอดนี่แหละครับที่ชอบการทำอาหารเอามากๆ ถ้าอยู่บ้านต่างจังหวัดก็ไม่พลาดสำหรับเมนูส้มตำ ต้มไก่บ้าน ต้มกบ ต้มปลา แกงหน่อไม้ แกงเห็ดซุปเล็ก และเมนูอาหารอีสานอีกมากมาย จนบางทีคิดว่าหากแอดกลับไปใช้ชีวิตที่บ้านต่างจังหวัด อาจจะลองเปิดร้านอาหารดูครับ อย่าลืมไปอุดหนุนแอดด้วยนะครับทุกคน ของในห้างนี่ก็ช่างแพงซะเหลือเกินครับเพื่อนๆ ผักสด ห้าบาทสิบบาทเหมือนเมื่อก่อน ก็ไม่มีให้เห็นแล้วนะครับเพื่อนๆ อย่างมะเขือเทศนี้นะครับ ก็ต้องเริ่มที่ถุงละยี่สิบ สามสิบกันเลยทีเดียว ส่วนผักกาดขาวก็เริ่มต้นที่หัวละสี่สิบและห้าสิบนะครับ สรุปแล้วของในห้างดูท่าจะแพงไปซะทุกอย่าง คงไม่เหมาะสำหรับคนรายได้น้อยอย่างแอดแล้วละมั้งครับ วันหน้าคงต้องพาเพื่อนๆแวะชมตลาดสดข้างๆโรงงานกันจริงๆล่ะครับทีนี้ แต่สำหรับวันนี้แอดก็ดีใจนะครับที่ได้พาเพื่อนๆแวะชมตลาดในห้างจะได้เพลิดเพลินผ่อนคลายไปด้วยกัน นี่ไงครับทุเรียนของโปรดตามฤดูกาลผลไม้ที่ทุกคนชอบกันเป็นไงล่ะครับถ้าเห็นแล้วอาจจะเกิดความหิวกลางดึก ก็พากันออกไปหาซื้อนะครับ พาเพื่อนๆเพลิดเพลินไปกับตลาดในห้างแล้วแอดคงต้องรีบกลับไปห้องไปทำกับข้าวรอคุณภรรยาแล้วล่ะครับ สรุปแล้วแอดได้ซื้อปลาแซลมอนหรือเปล่าล่ะครับเนี่ย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับผม